แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว แต่ว่าหังบ่ทันเซาหนาว แต่ว่ามื้อนี้บ่ลม เฮาจักสวยๆ พุ้นละบุพี่น้อง แต่ว่าแดดออกแล้ว หังบ่ลม มื้อนี้บ่ลมก็คือพออยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ วันนี้เป็นวันที่ 20 แล้ว วันที่ 20 เดือนพฤศจิกายน โอ้ เดือนธันวาคม เนี่ย เห็นบ่ บ่เว้าผิดก็เขียนผิด <laughs> ธันวาคม พ.ศ. 2500 ยัง 67 อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยัง 67 อยู่ เอ้า ปู่เพิ่นมาบิณฑบาต สาธุ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานปริวาสอยู่บ้าน โอ้ บ่ทันเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง อนุโมทนาบุญ สาธุ บ่ทันเนาะค่ะ บิณฑบาต เพิ่นสิเป็นงานปริวาสค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาบิณฑบาต บ่ทันเพิ่น สาธุ เดี๋ยวแม่ครัวสิไปลัดใส่อยู่เส้นทางหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปทานเงินนำเพิ่นกันเด้อพี่น้อง คุณแม่รอนะค่ะ อันค่าทำงานละบ่ได้ อันนั้นนำเพิ่น
เอาพอดีเมื่อออกมาเลย
เป็น
แต่ว่าเออ ยังอยู่ทั้งคนกัน
เป็นปัจจัยแล้วเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นเป็นงานปริวาสค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเป็นงานใหญ่ เพิ่นก็เลยมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง แม่ครัวเพิ่นคาแต่เว้าเลย บ่ทันเพิ่น <laughs> อ่ะ ได้ใส่ปัจจัยให้เพิ่นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อ่ะ ก็ถือว่าทำบุญอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง สำหรับคอหวยลาวพัฒนา มื้อนี้ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 18 เซียนอำเภอน้ำโสม เข้าโตเน้นพร้อมพี่น้อง เข้าโตเน้น เข้าโตหนัก เลขเพิ่นกะบ่หลายโต เข้าโตเน้นเน้น 37 โตวิ่งของเพิ่น มื้อนี้มาแล้ว ส่งมาให้แล้ว ขอบบุญขอบคุณเซียนอำเภอน้ำโสมเนาะค่ะ นี่คืองวดที่ผ่านมาที่เพิ่นส่งมาให้แม่ครัว โตเน้นโตหนักของเพิ่นซ้ำได้พี่น้อง อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนอำเภอน้ำโสม ติดตามกันต่อไป อ่ะ ไผเป็นแฟนคลับของลุงละก็สิได้ติดตามกันในคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลุงละเข้าเลขวิ่งพี่น้อง แต่จับคู่บ่มี 37 มีแต่ 83 เข้าเลขวิ่ง เอ้า ติดตามกันเด้อพี่น้อง รอบนี้ของเซียนอำเภอน้ำโสมกับลุงละนะเมติ สิอยู่ในคลิปเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา เซียนอำเภอน้ำโสม สังเกตตัวเพิ่นวงกลมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิวงกลมงวดละสองคู่ ตัวเน้นตัวหนักเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ถิ่ม เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสม นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสม ตัวหนักตัวเน้นของเพิ่นก็บ่หลายตัว แค่รอบละสองคู่ อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนอำเภอน้ำโสม ติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 1 จับคู่มี 05 15 25 14 16 19 เน้นที่ 05 กับ 15 เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสม มาเบิ่งของไผอีกอันหนึ่งบาดนี้ ลุงละนะเมติ รอบที่ผ่านมาของลุงละเข้าเลขวิ่ง จับคู่หลุดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับคู่หลุดไป ลุงละวิ่งรูด 4 ส้นกันตัวใดเนาะบาดนี้ ส้นกันที่เลข 4 อุ้ย บ่แม่น บางหันส้นกันเนาะ นี่คือบ่ส้นกัน แต่ว่าจับคู่มี 14 ตัวเดียวพี่น้อง วิ่งรูด 4 บนล่าง จับคู่มีจะได 40 43 46 47 49 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับลุงละงวดวันที่ 20 เดือน 12/67 อันนี้เป็นของลุงละเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ระหว่างสองอาจารย์ดังนี่บัดนี้ อ่ะ ให้พี่น้องแคปหน้าจอว่าตัวใดส้นกัน 4 อยู่พี่น้อง 4 แต่ว่าของผู้นี้มี 4 มี 14 มี 14 ส้นกัน อันผู้หนึ่งเป็น 49 ผู้หนึ่งเป็น 19 เอ้า <laughs> แคปหน้าจอสองอาจารย์ดัง ลาวพัฒนา ลุงระนะเมติ และเซียนอำเภอน้ำโสม อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน ให้ไปจับสลากที่ถูกกฎหมายไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ รัฐบาลลาว สลากที่ถูกกฎหมาย อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ